สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะวันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าวิบากกรรมเรื่องรักในชาติภพนี้จบแล้วหรือยัง วิบากกรรมเรื่องรักในชาติภพนี้จบแล้วหรือยัง บางคนเวียนว่ายตายเกิดหลายชาติหลายภพนะ ก็อยากรู้ว่ามันจะจบในชาติภพไหน เมื่อไหร่จะพบสุขแท้กับเขาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิบากกรรมในชาติภพนี้จบแล้วหรือยัง อันนี้ต้องขอบคุณคุณลูกดวงที่ส่งน้ำผึ้งอร่อยอร่อยมาให้นะคะ แม่หมอก็ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็แผ่บุญไปให้คุณแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ชงน้ำผึ้งค่ะ อุ่นๆร้อนๆให้กับองค์ชายองค์หญิงทานเนาะ โอเคค่ะละมาดูไพ่กันดีกว่า วิบากกรรมในเรื่องรักของคุณนะชาติภพนี้จบแล้วหรือยังไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะดูไว้รับพลังงานบวกเยอะๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ มาดูดีกว่าว่ากรรมในเรื่องความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไร และวิบากกรรมในชาติพรุ่งนี้ จบแล้วหรือยังเอ่ยมา7เหรียญ8ถ้วย1เหรียญ9ไม้ Page of Pentacles คุณเป็นคนที่มีรักเมื่อไหร่เสียเงินเมื่อนั้นหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่ารักของคุณคุณไม่มีหน้าที่หาเงิน ให้เขาอะหาเงินให้เขาอย่างเดียว ดูแลเขาให้สุขสบาย แต่ที่สุดแล้วคุณต้องเป็นผู้เสียสละ เหมือนกับไปตัวเปล่าๆอะ ทุ่มเทรักเต็มที่แล้วสุดท้ายเขาก็ทิ้งคุณไป คือคุณหมดเนื้อหมดตัวเมื่อไหร่เขาก็ทิ้งคุณเมื่อนั้น พูดง่ายๆว่าคุณเจอแต่รักที่ต้องการแต่เงิน ยังไม่ได้เจอรักแท้ในชีวิตของคุณเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ถ้าคุณปฏิบัติจนระลึกอดีตชาติได้เนี่ย คุณจะรู้เองนะคะว่า เอ้ยทำไมเราจะต้องมาเจอแต่คนที่หลอกลวงเรานะคะ เพราะในชาติก่อนๆน่ะเราก็ไปหลอกลวงเขาไง เจ้ากรรมนายเวรมันก็เลยตามมา มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมีที่มาและมีที่ไป เพียงแต่ว่าไอ้ที่มาที่ไปมันคืออดีตชาติภพที่คุณไม่ได้ปฏิบัติจนระลึกชาติได้ แต่อยู่ดีๆกรรมมันคงไม่เกิด ใครสักคนหนึ่งคงไม่มาทวงหนี้คุณนะคะ ถ้าคุณไม่เคยทำกรรมเก่ากับเขาไว้จริงไหมคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันมาพร้อมกับการเงินเสมอ คุณอาจจะต้องไปดูแลตัวเขา ดูแลบุตรเขา คือมันมีแต่ปัญหาแล้วคุณก็เจอแต่คนที่ไม่จริงใจ คนที่หลอกลวงคุณ คนที่มาทำให้คุณหมดทรัพย์หมดสินหมดเนื้อหมดตัว แล้วสุดท้ายคุณก็อาจจะต้องเป็นคนที่ อยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ แล้วฉันพร้อมที่จะเดินออกมาด้วยตัวเปล่า ตลอดเวลานะคะ คุณมักจะเจอแต่คนแบบนี้ใช่ไหม คุณก็เลยรู้สึกอึดอัด ท้อแท้ว่า เอ้ยทำไมกันนะ ทำไมเราถึงเจอแต่คนแบบนี้ คนที่รักจริงๆกับเราเนี่ยมันหายไปไหนหมด คนที่ไม่ได้รักเงินทองเรามีบ้างไหม ต่อนะ 9ดาบเครียดเนาะ รู้สึกว่าคุณเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้คุณก็เพิ่งจะเลิกล้างแยกจากคนรักของคุณมาแล้วก็เอาทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดยกให้เขาไปอยากได้บ้านก็เอาไปอยากได้เงินก็เอาไปอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดแล้วคุณก็เดินออกมาตัวเปล่าๆอีก มันเหมือนกับว่าสภาวะนี้คุณกำลังเครียดวิตกกังวลนะแต่อย่างที่แม่หมอบอกถ้าคุณจะตื่นขึ้นมานั่งเครียด มันก็ไม่ได้ช่วยให้ปัญหาคุณจบได้ สู้คุณนอนหลับพักผ่อน กินให้อิ่มหลับให้เต็มที่ตื่นขึ้นมาสมองมันแจ่มใสแล้วค่อยๆคิดแก้ปัญหามันจะดีกว่าไหมคะถ้าใครรู้สึกเครียดนะน้ำผึ้งอุ่นๆกินได้นะคะมันจะช่วยผ่อนคลายอารมณ์ความเครียดได้เป็นน้ำหวานเนาะ The Death เจ้ากรรมนายเวรคุณบอกแล้วไงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าที่ตามกันมาทุกชาติทุกภพยาวนานเหลือเกินไม่ใช่แค่ชาติภพเดียวแหละค่ะ10ชาติขึ้นแหละ10ชาติ20ชาติ100ชาติก็แล้วแต่นะคะว่าคุณทำมากี่ชาติแต่บอกได้เลยว่ายาวนานมากกับความรักที่เป็นกรรมเก่าของคุณแล้วคุณก็ต้องทุกข์ทรมานในเรื่องของความรักตลอด ชาติภพนี้แม้เจอรักครั้งไหนไหนก็มีแต่ทุกข์ทรมานไหมคะทุกข์ระทมขมขื่นน่ะ ทุกข์ลึกๆในใจที่บอกใครไม่ได้ ไอ้คนที่รักเขาก็ไม่รักเราไอ้คนที่เราไม่รักเนี่ยเขามารักเรา ไอ้คนที่อยู่ก็เอาแต่สมบัติไปมันไม่เคยได้ดั่งใจหวังเลยใช่ไหมมันมีแต่ความทุกข์วิบากกรรมอ่ะThe Star มา Queen of Cup สองถ้วย ชาติภพนี้ จะได้สมหวังในความรักไหม จะได้จบสิ้นวิบากกรรมไหมจบนะจบไพ่บอกว่าคุณทุกข์ทรมานมาแล้วอันนี้เป็น random นะไม่ใช่ส่วนตัวนะคะถ้าส่วนตัวจะให้แม่นนะแนะนำว่าดูเป็นวันเดือนปีเกิดนะแม่หมอจะย้อนอดีตของคุณได้จะดูได้ว่ากรรมคุณจะหมดเมื่อไหร่ แต่อันนี้เป็น random นะ random ใน random ชุดนี้คือคุณรอคอยรักแท้มานานมากแล้ว รักที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะไม่คิดหวังผลประโยชน์ในตัวคุณรักที่ใครสักคนหนึ่งจะไม่มาดูถูกดูแคลนในด้านศักดิ์ศรีในด้านเงินทองนะคะรักที่รักด้วยใจจริงๆอ่ะ รักที่เป็นคู่ twin flame ของคุณน่ะที่รักกันมาทุกชาติทุกภพมีไหมคุณรอคอยคนคนนั้น เพราะสิ่งที่คุณเจอทุกวันนี้มีแต่รักหลอกๆรักเล่นๆรักแล้วก็ไปคุยแล้วก็ไปมาสร้างความทุกข์ให้แก่กันแล้วก็จบ ทีนี้ถามว่าคุณรอคอยคู่แท้ของคุณน่ะมันมีไหมคะ คุณอยากจะหลุดพ้นกรรมตรงนี้เหลือเกินมันทุกข์ทรมานมากเลยเนาะกับการที่รักเรามันไม่สมหวังคือวันๆกินแต่คราบน้ำตา The Hangman นะคะอึดอัดทุกข์ระทมขมขื่น สี่ถ้วย มันมีคนที่มารักคุณนะ แต่มันไม่ถูกใจไงอย่างที่บอกว่าไอ้ที่รัก น่ะไม่ได้ไอ้ที่ได้น่ะไม่ได้รัก บางครั้งคุณก็อาจจะมี ตั้งแง่เนาะมีแง่ของคุณเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนแปลกๆคุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์คุณอาจจะเป็นคนปฏิบัติธรรม ทีนี้การที่ใครสักคนหนึ่งอาจจะมารักคุณได้มันต้องคนที่ผ่านปฏิบัติผ่านวิกฤตชีวิตมาเหมือนคุณพูดง่ายๆต้องผ่านบ่วงกรรมมาเหมือนคุณ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่มีกรรมในคู่อดีตชาติเยอะแล้วคุณรอคอยคู่บุญของคุณหมายความว่าคุณจะต้องชดใช้คู่กรรมของคุณเนี่ยให้มันหมดไปเสียก่อน เมื่อคุณชดใช้คู่กรรมคุณหมดเมื่อไหร่นะคู่แท้ของคุณจะมีมานะคะแล้วคุณจะได้อยู่กับคู่แท้ของคุณอย่าง สบายใจอย่างมีความสุขอย่างหลั่นล้าอย่างเปิดเผยอย่างจริงใจต่อกันนะคะเห็นไหมไม่มีใส่เสื้อผ้า ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันไม่ต้องหลอกลวงกันไม่ต้องยึดมั่นในเกียรติยศศักดิ์ศรีอำนาจเงินทองอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบ เข้าอกเข้าใจกันอยู่แบบเข้าใจในเนื้อแท้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าความเป็นเนื้อแท้เนาะคุณจะได้เจอรักคนนั้นนะคะ แปดไม้เท้าคุณจะได้เจอปุบปับ ได้เจอแบบไม่คาดคิดต้องบอกว่าไม่คาดคิดคนคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างวัยต่างศาสนากับคุณอาจจะเป็นพ่อหมายพ่อร้างแม่หมายแม่ร้างพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นคนโสดมานานก็แล้วแต่แต่คุณจะได้เจอเขาแบบกระทันหัน หรือถ้าคุณได้เจอแล้ว แล้วมันมีประเด็นดราม่าหรือว่ามันแยกห่างกันไปเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ คนคนนี้คือคู่แท้ของคุณนะคะ บางคนชีวิตเจอแต่รักสามเศร้าใช่ไหม รักที่แบบว่า กล้ำกลืนฝืนทนมาตลอดแต่ รักคู่ twin flame ของคุณมันจะเป็นรักที่ ลุ่มหลงพิศวาสรักที่จะรักกันเหนียวแน่นแต่ก่อนที่คุณจะสุขสมหวังในความรักเนี่ยคุณต้องผ่านดราม่ามาอย่างหนักอะค่ะ ผ่านชีวิตที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้ารักที่ถูกหลอกลวงมาอย่างหนักหน่วงก่อนจะกี่คนก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณแหละค่ะในชาติภพก่อนๆคุณทำเขาไว้เยอะดังนั้นคุณอย่าถามว่าทำไมคุณถึงต้องเจอแบบนี้ให้ถามว่าชาติที่แล้วคุณไปทำอะไรใครไว้ ชาตินี้คุณก็เลยต้องมาเจอรักที่มันเป็นแบบนี้แต่ถามว่าในชาติภพนี้จบวิบากกรรมไหมจบค่ะจบ The Death The Star ขึ้นเนี่ยจบนะ คุณจะจบวิบากกรรมทุกข์ทรมานยาวนานในเรื่องของความรักที่มันไม่สุขสมหวังในเรื่องของรักที่มันทุกข์ระทมขมขื่นมาตลอดรักที่มันไม่เคยได้ดังใจหวังรักที่มันมีแต่เอาผลประโยชน์จากตัวคุณไปแล้วคุณก็ไม่เหลือแต่ไม่เหลือตัวไม่เหลืออะไรเลยนะเหลือแต่ตัวกับเสื้อผ้าทุกรอบ แต่ไม่ต้องห่วงนะคนรักคนใหม่ของคุณที่คุณได้เจอเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่มั่นคงเขาไม่ได้มาแค่ตัวกับหัวใจแต่เขามาพร้อมกับสภาวะการเงินที่มั่นคงมาให้คุณด้วยนะคะ The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะประทานมาให้คุณเมื่อเห็นว่ากรรมของคุณได้จบแล้ว คุณเหมาะสมแล้วที่จะได้คู่ เทพองค์นี้จะดลบันดาลคู่คนนั้นมาให้คุณนะคะ คู่ twin flame คู่ที่จะรักกับคุณ คู่ที่จะอยู่กับคุณแบบชื่นมื่น คู่ที่จะอยู่กับคุณแบบจริงใจต่อกัน ไม่หลอกลวงกัน ไม่เสแสร้งกัน ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆนะ คู่ที่จะมีแต่คำว่าให้ ให้แล้วก็ให้แล้วก็ดูแลต่อกันเท่านั้น เทพจะดลบันดาลให้คุณอาจจะไปขอเทพ เทพแห่งนาคา เทพนาคี เทพครุฑ เทพเจ้าต่างๆนะคุณอาจจะไปขอไว้เขาได้ยินนะ ในเสียงเรียกร้องของคุณ เขาได้ยินเสียงร่ำไห้ในหัวใจของคุณ เพียงแต่เขาจะมาบอกคุณว่าลูกเอ๋ยมันเป็นกรรมเก่าของลูกที่ได้ไปกระทำกับคนอื่นไว้ ลูกต้องชดใช้กรรมนั้นก่อน เมื่อกรรมนั้นหมดแล้ว แล้วเจ้าก็จะได้ คู่ที่สุขสมหวังที่เป็นคู่ของลูกอย่างแท้จริงมาอย่างแน่นอนครั้นเขาจะบอกเราแบบนี้เนี่ยเขาก็บอกเราไม่ได้ เพราะว่าการปฏิบัติเรายังไม่ถึงกับเขา เพียงแต่ว่าเขาสื่อตามหน้าไพ่แม่หมอว่าคุณจะได้ตามนั้นนะ มันจะเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตในเรื่องของความรักนะคะ อย่าคิดฆ่าตัวตาย เพราะรักไม่สมหวังทุกคน ทุกๆคนแหละค่ะ ผ่านความรักที่ไม่สมหวังมาทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่ากี่ครั้งหรือกี่คนและเลวร้ายและทุกข์ระทมขนาดไหนความแตกต่างมันอยู่ที่กรรมคู่กรรมที่สร้างร่วมกันมา แต่แม่หมอเชื่อว่าทุกๆคนผ่านการอกหักมาทั้งนั้นนั่นแหละ แต่การอกหักมันไม่ใช่ว่าเราขาดเขาแล้วเราจะตายนี่ ตอนเราเกิดเขาก็ไม่ได้ผูกติดเอวติดมากับเราปะไม่ใช่ว่าถ้าเขาไม่เกิดแล้วเราจะเกิดไม่ได้ เหมือนกันไม่ใช่ว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วเราจะต้องตายเราจะอยู่ไม่ได้ มันไม่ใช่สักหน่อยมันเป็นแค่จิตใจของคุณเองแต่ถ้าคุณฆ่าตัวตายเพื่อเขาเมื่อไหร่นะ เตรียมตัวเถอะค่ะ คุณจะทุกข์ทรมานความรักไปอีก500ชาติภพ และไม่มีใครช่วยคุณได้นะ นอกจากพระอรหันต์เท่านั้นและถามว่าคุณจะมีบุญวาสนาไปเจอพระอรหันต์ที่จะปลดปล่อยคุณไหมล่ะ ในชาติภพไหนล่ะ เวียนซ้ำความทุกข์อยู่อย่างนั้น ดังนั้นอย่าฆ่าตัวตายไม่ว่าจะกรณีอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะทุกข์เพราะเงิน ทุกข์เพราะคนรัก ทุกข์เพราะอะไรก็ตามถ้ามันจะตายก็ปล่อยให้มันตรอมใจตาย ปล่อยให้มันอดตาย ปล่อยให้มันธรรมชาติพาตาย อย่างนั้นคุณยังไม่มีบ่วงกรรม ถือว่าคุณชดใช้กรรมไง ชดใช้กรรมให้เขาแล้วหมดสิ้น แต่ถ้าคุณฆ่าตัวตายเมื่อไหร่เท่ากับเพิ่มบ่วงกรรมให้ตัวเอง ดังนั้นอย่านะคะ อย่าฆ่าตัวตายเป็นอันขาด เพราะตามหน้าไพ่มีบางคนจะฆ่าตัวตายจริงๆ อย่านะคะ การฆ่าตัวตายไม่ได้หนีปัญหา แต่คือการสร้างสมกรรมเพิ่มนะ10เหรียญคุณจะมีชีวิตครอบครัวความรักที่อยู่อย่างมีความสุข มีความมั่งคั่ง รักนี้มาพร้อมกับความสุขสมหวัง รักนี้มาพร้อมกับความเข้าใจ เป็นรักที่ไม่มีกิเลส ไม่มีการหลอกลวงอีกแล้วนะคะ มีแต่รักที่ปรารถนาดีจริงใจต่อกัน และครอบครัวใหญ่โตด้วยนะ เป็นครอบครัวเหมือนกับครอบครัวใหญ่ ครอบครัวกงสีอะค่ะ มีธุรกิจการงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ เห็นไหมคุณจะรีบฆ่าตัวตายไปทำไม ในเมื่อคู่ของคุณกำลังจะมา เห็นป่ะจะมาแบบไม่คาดคิดด้วยนะคู่แท้ของคุณกำลังจะมาเห็นป่ะมาพร้อมกับการเงินโชคลาภเงินทองที่มั่นคงครอบครัวที่สุขสมหวังอ่ะคุณชิงฆ่าตัวตายก่อนนี่โอ้โหเสียดายเลยนะนั่งร้องไห้นี่ยังไม่ทันเลยนะจะบอกให้ถ้าคุณฆ่าตัวตายก่อนเพราะไอ้เนี่ยกำลังจะตามมาเนี่ยแล้วคุณไปฆ่าตัวตายก่อนไอ้นี่ก็หายวับไปกับตาแล้วคุณต้องวนอยู่อย่างเงี้ยไปอีก500ชาติภพอุ้ยทรมานแทนเนอะแม่หมอไม่เอาอ่ะ แม่หมออยู่รอดีกว่าเนาะอยู่รอกับอะไรที่มันสุขสมหวังที่กำลังจะมาถึงคุณดีกว่าไหมโอเคนะทีนี้แม่หมออยากจะดู oracle card ที่คุณสักหน่อยนึงดังนั้น ทุกวิบากกรรมในเรื่องของความรักของคุณมันจบสิ้นนะจบสิ้นในชาติภพนี้นะคะคุณเทพจะบันดาลให้คุณได้พบรักครั้งใหม่ รักที่สุขสมหวังรักที่เหมาะสมกับคุณรักที่จะมาดูแลคุณให้คุณอยู่อย่างมีความสุขไม่ใช่รักที่มา เอาแต่ผลประโยชน์จากตัวคุณแล้วก็เฉดทิ้งคุณไปอย่างนั้นไม่ใช่คุณจะไม่ได้เจอแบบนั้นอีกแล้ว และคนที่คุณเจออาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวมาแล้วนะคะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้หรืออาจจะมีลูกติดมาแล้วก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณเลือกมากเกิดองค์เขาบอกว่าคนนี้คือคู่บุญของคุณคนที่รักคุณอย่างแท้จริงดีกับคุณที่สุดแล้วเป็นคนที่ไม่มีกิเลสไม่มาหลอกลวงคุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้ชายที่ฉลาดทำเงินดีมากแต่เขามีลูกติดมานะเขาอาจจะฐานะไม่ได้ร่ำรวยนะ แล้วถ้าเกิดคุณเลือกมากเองสี่ถ้วยเลือกมากเอง ข้อจำกัดในชีวิตเยอะเองไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากได้แม่ม่ายไม่อยากได้พ่อม่ายไม่เอาอ่ะเขามีภาระไม่เอาอ่ะเขายากจนอยู่เป็นโสดไปเถอะค่ะ อันนี้แม่หมอแนะนำนะถ้าจะเรื่องมากขนาดนั้นได้คู่ที่ดีมาแล้วเขาส่งมาให้แล้วคู่ twin flame คุณยังไม่เอาจะเอาแต่เปลือกนอกอ่ะต้องรวยต้องสวยต้องไม่มีพันธะต้องไม่มี พันธะในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีบุตร ต้องโสดสวยดีเลิศ ฝันไปเถอะนะ ฝันค่ะฝันเยอะๆฝันไป ฝันจนทนไม่ได้ก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ที่แน่ๆไพ่ชุดนี้เขาบอกว่ามีท่านจะประทานมาให้แต่คุณอย่าเลือกมาก เพราะสิ่งที่เขาให้มาคือคู่แท้ของคุณคู่ที่ดีที่สุดดีทางด้านจิตวิญญาณไม่ใช่ดีในเรื่องโภคทรัพย์ ดีในเรื่องจิตวิญญาณดีในเรื่องของการเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนการเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนก็แล้วแต่นะคะทำมาหากินเก่งครอบครัวดีเป็นคนมีคุณธรรมสูงเป็นคนจิตใจดีงามแต่ในฐานะความร่ำรวยความมั่งคั่งความมีชื่อเสียงเขาอาจจะไม่มีก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างผ่านความเจ็บปวดมีลูกติดมาแล้วก็ได้เนี่ยแต่ถ้าคุณเลือกตั้งข้อแง่มีแง่ของคุณเองอันนี้ช่วยไม่ได้นะคะเพราะว่าบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาประทานให้เขาไม่ได้ประทานให้คุณได้ทั้งชีวิตนะประทานให้ครั้งเดียวโอกาสคุณมาถ้าคุณไม่คว้าเรื่องของคุณนะ มันเหมือนกับเวลาโดนน้ำท่วมแล้วคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วมีคนโยนห่วงยางตูบมาให้คุณแล้วคุณบอกไม่ฉันจะรออุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้มาช่วยฉันก็ตายไปเสียเถอะ พระก็คงบอกงั้นนะคะเพราะโยนห่วงยางให้ช่วยแล้วอะส่งมาให้แล้วยังจะเลือกมากอีกเจ้าห่วงทองคำถ้าไม่ใช่ห่วงทองคำฉันไม่เกาะเนี่ยใครจะไปช่วยคุณได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาที่คู่ของคุณมาแล้ว คุณจะคิดได้ด้วยจิตวิญญาณของคุณเอง อย่ามองเขาที่ข้างนอก ให้มองที่เนื้อในของเขาว่าจิตเขาอะผูกพันกับคุณไหมจิตเขาดีไหมเอ้ยถ้าจิตเขาดีเป็นคนดีเป็นคนขยันรับไปเถอะค่ะไม่รวยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็รวยเองแหละเพราะไพ่10เหรียญ1เหรียญมันขึ้นน่ะยังไงมันก็รวยไม่รวยวันนี้วันหน้าก็รวยโอเคนะ คือแม่หมอค่อนข้างจะพูดตรงและพูดแรงนะคะเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่แม่หมออ่านหน้าไพ่นะองค์แม่หมออ่านเองแล้วแต่ว่าองค์เขาอะเป็นคน เป็นองค์แบบไหนนะคะองค์ตรงเขาก็พูดตรงนะแม่หมอไปบังคับองค์เขาไม่ได้ทีนี้มาดูไพ่ Oracle Card ให้คุณนะ ประมาณว่าแบบส่งมาให้แล้วไม่แก่เกินไปส่งมาให้แล้วไม่เขามีลูกติดส่งมาให้แล้วไม่เขาจน บวชเป็นพระเถอะนะ มันไม่มีใคร perfect สมบูรณ์หรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ ดูแค่เนื้อใจเขาอะค่ะใจเขาถ้าเขาเป็นคนดีเป็นคนขยันเป็นคนรักครอบครัว perfect ไหมแค่เนี้ยแม่หมอว่า perfect มากอะรักมั่นหนึ่งเดียวเนี่ยโคตร perfect แล้วล่ะค่ะ ฐานะสมบัติมันเป็นของนอกกายไม่ตายมันก็หาใหม่ได้ค่ะถ้ามันเป็นคู่บุญเนี่ยยังไงเจริญยังไงทรัพย์สินมันก็เจริญได้แน่นอนอยู่แล้วนะ1เหรียญกับ10เหรียญ Confident Codependency เก่งภาษาอังกฤษมาก ทำตัวให้อิสระอย่ากดดันตัวเองอย่าเครียดเนี่ยอย่าก้าวดาบอย่าเครียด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  อยู่นิ่งๆทำตัวให้สบายทำเมตตาแผ่สมาธิเยอะๆทำจิตให้สบายรับพลังงานบวกเยอะๆแล้วพลังงานบวกจะดึงคู่บุญของคุณเข้ามาเองนะคะคู่บุญคือคู่ที่ศีลดีเสมอคุณสติปัญญาไปกับคุณได้คุยกับคุณรู้เรื่องได้ไม่ใช่ว่าคนที่จะต้องมามั่งคั่งร่ำรวยเท่าคุณนะโอเคนะอันนั้นมันของนอกกาย separation บางคู่อาจจะต้องมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากการมีประเด็นดราม่าให้เป็นแบบทดสอบแยกจากกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาก่อนกว่าที่จะครองคู่กันมาได้ก็ต้องต่างคนต่างไปชดใช้วิบากกรรมและทดสอบความรักอย่างมั่นคงเสียก่อนแล้วจึงจะรักกันได้นะ Make the effort เนี่ยเขาบอกว่าคุณกดดันตัวเองมากเลยคุณเครียดมากเลยช่วงเนี้ย ทำตัวให้สบายสบายค่ะถ้ามันเป็นเนื้อคู่แล้วยังไงก็เป็นเนื้อคู่ยังไงเขาก็กลับเข้ามาถ้าคุณทำตัวเองให้คุณเป็นคนมีศีลสูงยังไงวันหนึ่งคุณจะได้เจอคู่ศีลสูงเหมือนกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณมัวแต่สร้างบ่วงสร้างกรรมอะ มัวแต่ฆ่าตัวตายเนี่ยคุณก็จะได้คู่กรรมไปเรื่อยๆนะคะนะ อยู่ในทางศีลอยู่ในทางธรรมค่ะคุณจะได้คู่บุญมา True Love รักครั้งนี้ที่คุณจะได้เจอเป็นรักที่มั่นคง รักที่แท้จริงก็คือ The Star นี่เนาะรักที่ไม่มีหวังผลประโยชน์รักที่จริงใจกับคุณเท่านั้นแต่ถ้าคุณเลือกที่จะเอาคนรวยอันนั้นเรื่องของคุณนะ โอเค คิด positive thinking นะคะ บางคนอาจจะโดนจนแบบ คิดความรักในด้านลบอะเป็นคนหวาดกลัวในความรักไปแล้วหรือเปล่า จริงๆความรักเป็นสิ่งสวยงามนะ แต่ความรักก็เหมือนดาบที่จะพร้อมจะฟาดฟันคนให้ตายได้ เขาบอกว่าให้มองความรักเป็นสิ่งสวยงาม รักคือการให้นะคะ ไม่ใช่การครอบครองเนาะ แล้วคุณจะพบความสุขที่แท้จริงนะ Forgiving and learning ให้อภัยค่ะ ให้อภัยและเรียนรู้ ให้อภัยตัวเองก่อนนะคะ การให้อภัยตัวเองคือการไม่คิดฆ่าตัวตายนะ การที่รู้จักผ่อนปลนตัวเองทำจิตให้ตัวเองให้สบายสบายนะคะ อันนั้นแหละคือให้อภัยตัวเอง ให้อภัยเขาถ้าเขารู้สึกสำนึกผิด แล้วเขากลับมาเป็นคนดี อีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณพิจารณาแล้วว่าดีจริง เขาปรับปรุงตัวได้จริงก็ให้อภัยเขานะคะ บางครั้งความผิดพลาดมันอาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ความหึงหวงชั่ววูบหรือเปล่า แต่ความจริงเขาอาจจะไม่ได้คิดมีใครใหม่ แต่มันคืออารมณ์หึงหวงชั่ววูบก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาสำนึกผิดแล้วเขามาขอโทษคุณมาง้อคุณนะคะ หลายๆ ครั้ง ง้อเป็นปีแล้วก็ไม่ยอมไปไหนก็ยังง้อคุณอยู่แสดงว่าเขารักคุณมั่นคงแต่คุณจริงคุณก็พิจารณาเปิดใจรับเขาเถิดค่ะนะ wedding นะคะเตรียมตัวแต่งงานดีกว่า ในชาติภพนี้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมวิบากกรรมเก่า วิบากกรรมหนักในเรื่องของความรักนะ จะได้สุขสมหวังได้แต่งงานกับคนที่รักคุณอย่างแท้จริงคนที่ดีพร้อมในด้านของจิตวิญญาณนะคะ คนที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน พ่อบ้านพ่อศรีเรือน คนที่ทำงานเก่ง คนที่จิตใจดีงามนะคะ คนขยันคนซื่อสัตย์คนจริงใจ คุณจะได้เจอคนนี้ แม้ว่าเขามีบุตรบุตรเขาก็เป็นอภิชาติบุตรค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะ จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ โอเค ก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ